กอกับ after นี่ดูเลยนะครับหลังจากที่ทําทุกอย่างแล้วทําแบบนี้ให้ครบทุกมัดแบบนี้พอถ่ายรูปออกมามันจะเป็นหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับก็ในยุคนี้นะครับผมเชื่อว่าทุกคนก็เล่นินสแกมมี Facebook การมีรูปโปรไฟล์ดีๆสวยๆมันก็ดีต่อตัวเรา สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแชร์5เทคนิคถ่ายรูปยังไงให้ดูคุ่นดีนะครับด้วยมือถือแค่เครื่องเดียวก็จะถ่ายเป็นการเปรียบเทียบระหว่าง b e f o r e กับ After นะครับเทคนิคแรกเลยนี้สําคัญมากช่วงเวลาในการถ่ายภาพนั่นเองเพราะว่าแต่ละช่วงคุณแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับเหมือนผมนะครับช่วงเช้าจะเป็นช่วงที่ดีสุดเพราะรู้สึกว่าหน้าท้องตัวเองราบหรือเรียบนะครับเวลาถ่ายรูปมันจะออกมาแล้วดูสมส่วนดูสวยนั่นเองนะครับจริงๆก็ไม่ค่อยแนะนําบางคนไปถ่ายเอาตอนเย็นกินนูน่นกินนี่มาอาจจะทําให้ดูตัวบวมทําให้ ารูปออกมไม่สวยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นการเลือกเวลาในการถ่ายอันนี้จําเป็นมากๆแนะนําช่วงเช้าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดนั่นเองนะครับอย่างที่2นั่นก็คือแสงนั่นเองนะครับแสงสําคัญมากเดี๋ยวให้เบลองขยับดูแป๊บเดียวนะครับเห็นได้เลยว่าความแตกต่างดูนี่นะครับ ถ้าเราถ่ายแล้วมีแสงจากกระจกหรือแสงเงาเข้ามาทําให้เกิดเงาของกล้ามเนื้อนะครับมันจะทําให้กล้ามเนื้อของเราดูชัดขึ้นมาทันทีเลยนะครับการหาแสงสําคัญมากเพราะคนที่เล่นกล้ามเนี่ยน่าจะรู้กันอยู่แล้วส่วนตัวผมก็ชอบแสงธรรมชาติครับแสงจากแสงแดดบ้างหรือว่าแสงสีต้มที่มันไฮไลท์ลงมานะครับทำให้กล้ามมันดูชัดขึ้น,นจริงๆเดี๋ยวผมแปะรูไปไว้ข้างๆแล้วกันนะครับเป็นภาพเปรียบเทียบระหว่างตอนที่เราถ่ายตอนมืดๆนะครับไม่ค่อยมีแสงกับตอนที่เราถ่ายตอนมีแสงก็พยายามหามุมและจํามุมของตัวเอง นะครับเวลาถ่ายรูปจะได้ออกมาดูสวยนั่นเอง ข้อที่3อันนี้ก็สําคัญเช่นเดียวกันคือการปั๊มกล้ามเนื้อก่อนปั๊มกับหลังปั๊มนี่ต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับถ้าคนที่เล่นเวทมีกล้ามเนื้อบ้างอยู่แล้วเนี่ยจะยิ่งเห็นได้ชัดมากกว่าคนที่ไม่ค่อยได้เล่นเวทการปั๊มกล้ามเนื้อคือการเอาน้ําหรือเลือดนะครับเข้าไปปั๊มตามกล้ามเนื้อทําให้มันดูใหญ่ขึ้นดูขยายขึ้นทั้งเส้นเลือดทั้งขนาดของกล้ามเนื้อนะครับก็ปั๊มส่วนที่เราคิดว่าแบบไหนที่เราไม่ชัดนะครับก็ปรับปั๊มส่วนนั้นส่วนไไหหหนนนนนนที่่่เเราาอยยกกใใ้้้มมัััััดดดดููสสววว็ปปต มัดกล้ามเนื้ออกกับไหล่นะครับปั๊มเป็นการวิตพื้นก็ได้แล้วเวลาส่วนใหญ่ถ่ายด้านหน้าเนี่ยมันก็จะเห็นกล้ามเนื้อหน้าแขนก็อาจจะปั๊มแขนเข้ามาร่วมด้วยนะครับการทําแบบนี้ให้ครบทุกมัดแบบนี้พอถ่ายรูปออกมามันจะเป็นหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับยิ่งคนอย่างที่บอกมีกล้ามเนื้อเยอะมันยิ่งเห็นความแตกต่างมากๆนั่นเองนะครับมาเดี๋ยวผมปั๊มให้ดูเลยนะครับจะได้เห็นความแตกต่างแบบชัดเจนอ,อกนะครับการปั๊มที่ดีสุดคือการ วิทพื้นในนี้เทคนิคใครจะไปถ่ายแบบก็สามารถใช้เทคนิคนี้ได้เหมือนกันนะครับทีนี้เทคนิคพวกนี้เนี่ยนักเพาะกายก็ใช้กันไม่ต้องเล่นเหมือนเล่นจริงจังนะครับวิทให้พอรู้สึกกล้ามเนื้อตึงๆนะครับมันจะกล้ามแค่นี้กล้ามก็ฟูแล้วนะครับไป าสังเกตดูผ่านไปแค่เซตเดียวเนี่ยก็จะรู้เลยว่ามันจะมีความปั๊มขึ้นมานะครับเส้นเลือดก็จะเริ่มออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมปั๊มแขนอีกสักหน่อยนะครับกับยางยืดอันนี้คิดกันในหมู่เพาะกายมากเลยถ้าใครเคยไปดูงานที่เข้าแข่งประกวดกันก็จะใช้อันนี้นะครับในการปั๊มกลนะ้ามเนื้อ ก็จะปั๊มไหล่ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับถ้าส่วนใหญ่เวลาการเห็นถ่ายด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นไหลหน้านะครับที่กล้องสามารถเห็นได้ชัดก็ฝึกกล้ามเนื้อไหลหน้าไปนะครับอีกบนหนึ่งที่สําคัญก็จะเป็นกล้ามเนื้อหน้าท้องนะครับเดี๋ยวเล่นให้ดูเล่นทางง่ายๆพอนะครับก็จะเป็นทาเอ็กเวสนะครับ กออย่างที่เห็นนะฮะก็เริ่มฟูฟูขึ้นมาแล้วนะครับอันนี้คือให้เห็นความแตกต่างนะครับระหว่างที่ปั๊มกับไม่ปัม๊มนั่นเองนะครับนี่ดูรูปเลยนะครับความแตกต่างเห็นได้ชัดมากๆว่าอกของผมขยายขึ้นไหล่หน้าขยายขึ้น ท้องกล้ามเนื้อหน้าแขนนะครับแนะนําให้ทํามัดที่คุณอยากจะให้มันใหญ่เพราะว่าทำให้มันสมส่วนนี่จาเป็นมากๆเพราะาบางคนอกอาจจะใหญ่อยู่แล้วนะครับเราก็ไม่เป็นต้องไปปั๊มอ,อกก็ได้ปั๊มแค่ไหล่หน้าปั๊มแค่แขนปั๊มแค่หน้าท้องนะครับทำให้มันดูสมสว่วนอันนี้นก็ขึ้นอยู่กับเราเลยว่าจะปั๊มแบบไหนนั่นเองก็ทําซักมัดละประมาณ2-3เซตก็ได้นะครับใช้เวลาปั๊มจนให้รู้สึกว่ามันไม่ได้เหนื่อยมากครับเก็บแรงไว้เราต้องปั๊มหลายส่วนเพื่อจะทําให้รูปมันออกมาสวยนั่นเอง ข้อที่4นะครับคือการโพสซิ่งคนที่ประกวดพ่อกกยคนที่แข่งอยู่แล้วนะครับเขาจะใช้กล้ามเนื้อได้ดีกว่าคนปกติเพราะว่าเขาฝึกฝนบ่อยแต่คนทั่วไปก็สามารถฝึกฝนได้นะครับการเกรงกล้ามเนื้อการบังคับกล้ามเนื้อขึ้นมาให้เห็นถ้าคุณฝึกบ่อยๆสามารถทําได้เช่นเดียวกันยกตัวอย่างง่ายๆนะครับในถ้าผมยืนนะครับถ้าผมไม่เกรงหลังวนี้ก็เป็นประมาณนี้แต่เมื่อไหร่ที่ถ้าผมเกรงปีกขอกมานะครับ มันก็จะต่างกันนะครับเป็นการบังคับกล้ามเนื้อช่วงปีกให้ใช้งานนั่นเองส่วนอกนะครับใครที่เก่งอกเป็นนะครับก็สามารถเก่งให้มันขึ้นเป็นร่องได้นะครับมันจะทําให้เราดูฮาร์ดขึ้นดูชัดขึ้นนั่นเองนะครับส่วนตัวนะครับเทคนิคที่ผมชอบทําคือการซ่อนเอวนะครับให้ดูเล็กลงช่วงบนจะได้ดูเป็น Vshape ดูสวยนั่นเองนะผมก็จะใช้นิ้วโป้งของตัวเองนะครับกดตามไขมันที่อยู่ตามท้องข้างๆของผมตรงนี้ยกตัวอย่างเช่น ผมก็จะกดตรงนี้ออกนะครับแล้วก็เปิดปีกเกงปีกขึ้นเกงหนกหน้าอกแล้วก็เกงท้องนั่นเองนะครับก็จะทําให้ ตัวผมเนี่ยเป็นตัว V Shape นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคส่วนตัวที่ผมชอบใช้ส่วนถ้าใครการโพสต์นเนี่ยจริงๆใครมั่นใจในส่วนไหนก็ให้โพสต์มัดนั้นมัดที่ตัวเองเด่นออกมาภาพจะได้ดูสวยนั่นเองส่วนหลายคนนะครับบางคนอาจจะมีท้องด้านข้างเหมือนตากล้องนะครับอันนี้ก็แนะนําให้เอามือของตัวเองปิดเข้าไปก็ได้นะครับแล้วห้เห็นซิกแพคช่วงด้านบนท้องล่างจะได้ไม่เห็นนะครับแล้วก็เก่งเป็นโพสต์มัสคูล่าแบบนี้นะครับก็โพสต์ส่วนที่เราเด่นขึ้นมาส่วนถ้าใครแบบเอวหนานะครับไม่ค่อยมั่นใจ ก็ใช้เทคนิคซ่อนเอวได้เช่นเดียวกันยกตัวอย่างเช่นหันด้านข้างนะครับให้สะดือตัดกับกล้องแบบนี้เลยนะครับประมาณทํามุมประมาณ90องศานะครับแล้วบิดเอวให้มากที่สุดนะครับจะทําให้เห็นรู้สึกว่าเอวของเบงเป็นตัววีเชฟขึ้นมานะครับเป็นการซ่อนเอวทําให้เอวเล็กช่วงบนดูใหญ่อันนี้ก็เป็นท่าที่ผมได้มาจากการการแข่งขันนะครับเพาะกายอันนี้ก็เป็นเทคนิคที่ผมชอบใช้เช่นเดียวกันจริงๆมันก็มีเป็นหลายเทคนิคเลยการโพสซิ่งเนี่ยก็จะเป็นการเทคนิคที่ผมบอกเลยเอานิ้วโป้งนะครับดัน แฟตเข้าไปแล้วก็เก็งก,กล้ามเนื้อทุกส่วนนะครับดูแบบนี้จริงๆมันยากมากนะครับในขณะที่เราต้องยิ้มไปด้วยแล้วก็โพสไปด้วยเป็นเทคนิคที่ต้องใช้การฝึกฝนนะครับมันจะทําให้กล้ามเนื้อออกมาดูางผมโพสทา่านี้เห็นง่ายๆแบบนี้นะครับคือผมเก่งท้องข้างนะครับเก่งท้องข้างเพื่อให้เกิดลายกล้ามเนือ้อผมเก่งท้องกลางนะครับผมเก่งอกนะครับมัดนี้ผมเก่งปีกฝั่งนี้นะครับเพื่อทําให้ดู ตัวมันใหญ่มากขึ้นเก่งไหลด้วยเก่งหน้าแขนด้วยนะครับทําให้เต้นเลือดตามหัวไหลมันขึ้นมาหลอ,อย่างที่บอกแลครับมันต้องใช้การฝึกฝนซึ่งคนทั่วไปก็แนะนําให้โพส์บ่อยๆนะครับหามุมที่เราโพสต์แล้วเรามั่นใจมุมที่เราดูสวย แนะนำให้ฝึกบ่อยๆนั่นเองนะครับดูจากรูปที่เราไม่โพสนะครับดูกล้ามก็จะดูธรรมดาแต่หลังจากที่เราโพสนะครับบอกเลยว่าเปลี่ยนเป็นคนละคนแนะนําให้ฝึกบ่อยๆนะครับเราจะหามุมของเราที่ดีที่สุดแล้วจะได้เอามาถ่ายรูปสวยๆนั่นเองนะครับผมเทคนิคที่ห้านะครับเทคนิคนี้ก็สําคัญเช่นเดียวกันคือการแต่งภาพนะครับเดี๋ยวผมทําให้ดูไปพร้อมๆกันเลยยกตัวอย่างง่ายๆนะครับผมเข้าในอินสตาแกรมของผมมานะครับก็จะเป็นหน้าประมาณนี้เราก็เลือกรูปที่เราคิดว่าเราถ่ายมาแล้วทําทุกสเต็ปทุกเทคนิคมาแล้วนะครับเลือกมาหนึ่งร รูปนี้แล้วกันนะครับก็จะเป็นคิดว่ารูปที่สวยที่สุดแล้วนะครับคราวนี้ก็จะกดไปที่ Edit นะครับเป็นการแต่งภาพก็เราไปที่ตัวใหญ่นะครับถ้าจะเอากล้ามชัดเลยมีอันเดียวนะครับก็คือ Structure อันนี้สำคัญม,มากคือปรับไปเลยความชัดเนี่ยแต่ว่าเราต้องต้องรับได้นะว่าหน้าเราก็จะดูแก่ลงมันจะดูฮาร์ดมากๆนะครับก็แนะนำแต่งให้พอดีพอดีบางทีเอาให้มันดูเรียวบ้างก,ก็ดีนะครับไม่ใช่ว่าเอาแบบเอากล้ามอย่างเดียวไม่ดูหน้าเลยก็ไม่เอานะครับผมก็จะปรับอยู่ประมาณสัก 20-30ถึงนะครับประมาณนี้แต่ถ้าใครชอบรูปเรียวๆเลยหรือกล้ามชัดอยู่แล้วก็ปรับออกนะครับก็ไม่ต้องใช้ถ้ากล้ามชัดอยู่แล้วแต่ส่วนใหญ่ก็ก็ตามนั้นแหละครับผมเองก็ยังปรับนะครับผมก็อยู่ประมาณอะรูปนี้ตัก20แล้วกันนะครับคราวนี้ถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยภาพมันดูมืดไปนะครับ อีกตัวหนึ่งที่ดีเลยมากๆนั่นก็คือ brightness คือการปรับความสว่างนะครับก็ถ้ามันดูมืดไปแบบนี้นะครับเราก็ปรับดึงแสงออกมาให้มันดูธรรมชาติให้มันดูสวยมากขึ้นนะครับภาพเราจะได้ออกมาสวยอันนี้ผมบอกตรงผมก็ไม่ได้เป็นเอ็กซ์เพรหรือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับผมก็แค่แต่งง่ายๆนะครับเอาง่ายๆเสร็จไวๆนั่นเองนะครับก็หลักๆก็ใช้2ตัวนี้แหละครับถ้าใครมีเทคนิคดีๆก็คอมเมนต์แนะนําผมด้วยแล้วกันนะครับผมก็ไม่ได้เป็นสายแต่งภาพอะไรเยอะนะครับหลังจากนั้นเรียบร้อยนะครับก็ลงคิดแคปชั่นเลยนะ คุณดีนะครับก็ตามนี้นครับอันนี้แคปชั่นของต้องทำบ่อยครับ <S <S 1> <S 1> น,นี้ก็ไม่ต้องไปทำตามเขานะครับก็ประมาณนี้นะครับหวังว่า ทั้ง5เทคนิคนี้นะครับถ้าคุณเอาทุกอย่างมารวมได้ด้วยกันมันจะทําให้จากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับก็ดูจากรูปนะครับรูปบีฟอกับอัพเตอร์นี่ดูเลยนะครับหลังจากที่ทําทุกอย่างแล้วเห็นได้ชัดว่าเป็นคนละคนอันนี้บอกเลยว่าใช้เทคนิคนี้ไม่เกิน5นาทีนะครับไม่ต้องแบบถ้าบางครั้งคุณไปเจอสื่อที่แบบว่าเปลี่ยนรูปร่างได้เร็วภายใน3เดือนอันนี้ก็อย่าเพิ่งไปหลงเชื่อนะครับจริงๆมันก็เป็นเทคนิคที่อาจจะเป็นเทคนิคที่ผมใช้ก็ได้นะครับเป็นการยืนอ้วนๆนะครับเบ่งท้องออกมาน อย่างตัวผมนะครับ5นาทีเปลี่ยนไปอีกคนเลยนั่นเองนะครับก็หวังว่าคลิปที่ผมทำนะครับหลายคนก็จะลองไปใช้กันดูก็ในยุคนี้นะครับผมเชื่อว่าทุกคนก็เลนินสแกมมี Facebook นะครับบางคนก็อาจจะท YouTube นะครับการมีรูปโปรไฟล์ดีๆสวยๆมันก็ดีต่อตัวเรานะครับเวลาจะไปสมัครงานเวลาจะทําอะไรมันก็เสริมตัวเรานั่นเองครับแต่อย่างที่บอกก็อย่าไปแต่งมากจนเกินไปไปใช้ Photoshop นะครับทำให้เอวเล็กเกินนี้มันก็ดูเวอร์ไปนะครับเสาเบี้ยวใช่ไหมเสาเบี้ยวดูแล้วมันแแบบบไม่่ใชคคนนล้วะรั เอาเอาให้มันพอดีพอดีแล้วกันนะครับผมก็5เทคนิคนะครับใช้ให้ครบเทคนิคนั่นเองมันก็จะช่วยได้เยอะเลยนะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นคลิปดีๆที่ผมตั้งใจเอามาแชร์ให้ทุกคนเอาไปทํากันนะครับถ้าใครยังไม่กดติดตามผมสามารถกดติดตามได้ผ่านทางยูทูบเป็นผู้วิจารณ์เนฟฟิตนะครับเจอกันในคลิปต่อไปเรียบร้อยครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ